สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ โครงการบ้านอิสระบางนานะครับซึ่งเป็นบ้านหรูนะครับ ชูคอนเซปต์นะครับบ้านสำหรับคนรักรถนะครับซึ่งจะมีพื้นที่ garage นะครับเพื่อจอดรถระดับซุปเปอร์คาร์ได้หลายคันนะครับ
เดี่ยวระดับ super luxury ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท ซี ไอ เอ็น Estate จำกัดค่ะ และในวันนี้นะคะ บ้านอิสระบางนาของเราได้เตรียมเปิดบ้านซีรีส์ใหม่ ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ชื่อว่า A Sanctuary of Garage Living A Place Where Freedom Drives นั่นเองค่ะ เป็นบ้านที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรักบ้าน รักรถ และรักการพักผ่อนไปพร้อมๆกันนะคะนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณประทูดิษฐวัฒน์อิสระกรรมการบริษัทชาญอิสระดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่วยเล่าถึงภาพรวมโครงการบ้านอิสระบางนาให้เราได้ฟังสักนิดหนึ่งว่าโครงการของเรามีคอนเซ็ปต์ความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
จริงๆเอ่อบ้านอิสระบางนาครับเราก็เปิดมาสักพักแล้วทุกคนอาจจะมาเอ่อเวียนแถวนี้นะครับ เราก็เปิดในเอ่อก่อนโควิดเนอะแล้วก็เราก็ดำเนินการช่วงโควิดมา ตอนนี้ถ้าพูดถึงเนี่ยเราก็ปีที่แล้วเป็นปีที่เราก่อสร้างค่อนข้างเยอะ ถ้ามาสักสองสามเดือนที่แล้วเราจะเห็นว่ามุมเนี้ยก่อสร้างหมดเลยนั่นเป็นปีก่อสร้างรอบที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ ถือว่าก่อสร้างเฟสสองใกล้เสร็จแล้วอ่าเราขายไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ยังเหลือยังเหลือเฟสสามฝั่งนู้นที่เราจะจะเป็นโซนที่เราจะก่อสร้างต่อไปอยู่นะ ก็ที่นี่ก็ออกแบบโดย เอ สี่สิบเก้า นะครับ ก็เป็น partner ของทางชาญอิสระ
ค่ะ
เราทำหลายโปรเจกต์กับเขานะ ร่วมงานมาสักสิบกว่าปีแล้ว อันนี้ก็เป็นเจ้าที่เราจะเน้นตัว Urban Design เป็น Urban Luxury Design นะครับ
ค่ะ อืม
ก็ภาพรวมประมาณประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรา พูดถึงบ้านตัว garage house หลักๆดีกว่าเออ
ได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึงบ้าน Garage House ของเราเนี่ย อยากให้คุณประทูช่วยพูดถึงเทรนด์การใช้ชีวิต มองเทรนด์การใช้ชีวิตและกิจกรรมในปัจจุบันของคนยุคใหม่เดี๋ยวนี้ไลฟ์สไตล์เป็นยังไงบ้างคะ
คือถ้าพูดถึงไลฟ์สไตล์นะครับ แล้วเอ่อย้อนกลับมาที่เราว่าเราทำอะ super luxury home เนี่ย
อืม
การที่ ลูกค้าเราเนี่ยเป็น successor เป็นคนที่ successful มาก
ค่ะ
มีความเป็นตัวของตัวเองสูงครับ จะเห็นว่าบ้านสมัยเนี้ยถ้าเป็น ultra luxury จะเป็นคอนโด หรือจะเป็นบ้านเดี่ยวก็ตามเนี่ย
อืม
จะต้องมีการใส่ personality ของลูกค้าเข้าไป
ค่ะ
เขาชอบอะไร เขาชอบทำอะไรเนี่ย จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เอ่อ hobby ของเขาเนี่ยจะโดนยัดเข้าไปในบ้าน
อ
เนอะเอออืย่างบ้านผม
ม
ถ้าบ้านผมตอนเนี้ย ผมสร้างบ้านใหม่เนี่ยผมมีเต่ากับมีต้นไม้
ค่ะ มีตาม
ผมก็จะมี
ค่ะ
มีระเบียงเต่า
อืม
แล้วก็จะมีแบบเป็น greenhouse สำหรับต้นไม้เนอะอย่างถ้าดูบ้านพี่วานอย่างเงี้ยบ้านพี่วานอยู่อยู่บ้านเดียวกันแหละแต่พี่วานจะมีที่จอดรถพิเศษเขาก็จะติดแอร์
ค่ะ อืม ค่ะ
กั้นห้องอะไรของเขาก็ว่าไปครับอย่างที่บอกนั้นเทรนด์ตอนนี้สำหรับ Ultra Luxury คือว่า customization
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นข้อดีของทางอิสระเพราะว่าเราเน้น customization มาตั้งแต่แต่ไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็ทำได้มากขึ้น
อืม
เราต้องโชว์ว่าจุดแข็งของแต่ละบ้านเนี่ยมันไม่ใช่จุดแข็งของโครงการแล้วทุกบ้านต้องมี unique selling point ของตัวเองครับ
ค่ะ ก็คือเหมือนสร้างบ้านมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้านี่แหละ
แต่ละคนใช่
ลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยก็มี personal branding ที่แตกต่างกันไป ความชื่นชอบที่แตกต่างกัน ซึ่งอิสระโครงการของเรานะคะ ในแต่ละโครงการก็เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ และก็ถือว่าเป็นที่มาที่วันนี้เนี่ยเราเนรมิตบ้านสำหรับคนรักรถ
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงคะ
บ้านสำหรับคนรักรถเมื่อกี้พูดถึงพี่ชายผมนิดนึงใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ว่าเขาทำบ้านปุ๊บเขาก็ต้องมีโรงรถที่ติดแอร์ได้ดูดูแลดูแลรถเข้าเหมือนดูแลลูกเนอะ
อืม <laughs> ค่ะ
อ่าก็ประคบประหงมนิดนึงครับคืออย่างที่บอกเราผมเองผมก็มีเพื่อนเยอะไม่ใช่พี่ชายคนเดียวนะเพื่อนๆก็รักรถกันทุกคนทุกคนก็ต้องมีแบบ garage ของตัวเองนะเราอาจจะเป็นกลุ่มคนที่เราก็ Fast and Furious เนอะ
อืม
สไตล์คนที่ชอบรักรถดูหนังเรื่องรถอยู่กับรถได้ทั้งวันทั้งคืน
ค่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นโจทย์ที่เราตั้งขึ้นมา ซึ่งโจทย์เนี้ยเราเห็นเราเห็นว่าความสำคัญของซุปเปอร์คาร์ของคนรักรถเนี่ยมันมีมานานแล้วล่ะจริงๆ
ค่ะ
หลังแรกที่เราเสร็จคือที่อิสระเรสเดนพระรามเก้าเนอะแต่ตอนนั้นเราสร้าง
ค่ะนี่คือ
garage house เสร็จปุ๊บอะ
ค่ะ
แล้วมีลูกค้ามาจองเลย แล้วเขาก็เลยเหมือนว่าแล้วเขาเป็นสไตล์สาย private เขาเลยบอกเอ้ยหลังจากเขาซื้อแล้วนะห้ามใครเข้าบ้านเขานะ
อืม
เราก็เลยไม่ได้มีโอกาสโปรโมทนะครับและตอนนั้นเราก็ออกแบบที่นี่ไปพร้อมกันด้วย
อืม <laughs> ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าด้วยการก่อสร้างมันเลยใช้ใช้เวลานานหน่อย เราเลยมีของ
อืม
garage house มาให้ทุกคนดูวันนี้นะอ่าครับ
ค่ะก็ถือว่าเราเองก็เป็นผู้นำนะคะที่พัฒนาซุปเปอร์คาร์ Garage House รายแรกของ Developer ในตลาดอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งออกแบบโดยบริษัท Brown House ด้วย
ใช่
บริษัทนี้มีความพิเศษยังไงคะ
คืออย่างที่บอกเราเองเราก็เราเป็น developer นะครับเราผมถือว่าผมต้องร่วมงานกับคนที่เก่งที่สุดนะ
อืม
เมื่อกี้เราพูดถึง เอ สี่สิบเก้า ที่ทำทางด้านสถาปัตยกรรมนะ
อ่าการออกแบบต่างๆค่ะ
อ่า ทางด้าน interior เนี่ยผมก็มีคนที่เราใช้ตลอดบริษัทชื่อ Chemistry นะครับแต่ตอนเราทำ
ค่ะ
garage house ปุ๊บเราบอกเฮ้ยทำไมทำไมไม่ใช้ interior designer เรา
อืม
เพราะเขาไม่ได้ specialize ทางด้านทำ garage
อืม
แต่ว่าเราก็เลยคุยกับพี่วานนี่แหละพี่วานเฮ้ยนี่มีพี่กรณ์บริษัท Brown House เขาเน้นทำ garage house เลย
อ
เราเองเราก็เลยติดต่อเขามานะครับ
ืม
แล้วก็ให้เขาออกแบบให้เราอย่างที่บอกเป็นบ้านหลังที่มีผู้ออกแบบถึงสามคน
โอ้โ
เขา เลยอย่างที่บอกครับเราเน้นว่า ลูกค้าเอ่อผู้ออกแบบเราต้องจะเข้าใจลูกค้าจริงๆ
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกผมเองผมก็มีเอ่อ hobby ของผม ซึ่งมันไม่ใช่มันไม่ใช่รถเนอะจะให้ผมมาออกแบบ
อืม
garage house ด้วยตัวเองมันไม่ได้
มันก็อาจจะทำได้ไม่ดีที่สุด
เราต้องเลือกคนที่เก่งที่สุดมาทำให้เรา
อืม ขาดไม่ได้เลย เป็นผู้ที่ชื่นชอบรถหรู และมีสไตล์ที่โดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะคะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะคะจากยูทูบเบอร์คนดังค่ะ คุณเบียร์ใบหยก หรือคุณปิยเลิศใบหยก รองประธานกรรมการกลุ่มโรงแรมใบหยก ได้ให้เกียรติขึ้นมาร่วมพูดคุยกับเราด้วย ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเบียร์ค่ะ เชิญเลยค่ะคุณเบียร์ค่ะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตสักถามสักเล็กน้อยนะคะ อยากให้คุณเบียร์ช่วยเล่าถึงไลฟ์สไตล์ของคุณเบียร์พร้อมกับช่วงนี้ชีวิตครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะ
ชีวิตครอบครัวดีครับ <laughs> ไม่มีปัญหาครับ ครับผมก็จริงๆเป็นไลฟ์สไตล์คือตอนนี้อายุเอ่อเข้าเลขสี่
<laughs>
สี่สิบเอ็ดหรือสี่สิบสองวันเนี่ย
อืม
สี่ สี่ สี่สิบสองนะครับสี่สิบสองเลขาบวกให้เป็นสี่สิบสามแล้ว
<laughs>
เป็นเป็นชีวิตที่ หลายๆคนเขาจะบอกว่ากำลังต้อง อาจจะ ทำงานมาสักพักแล้วต้องหาอะไรให้ตัวเอง และครอบครัวคนที่เรารักเนี่ยชอบนะครับก็
อืม
ค่อนข้างจะนิ่งขึ้น
ค่ะ
และและอยู่บ้านมากขึ้นอ่ะ
อืม
จะไม่เห็นผมไปปาร์ตี้เท่าไหร่นะเคยเห็นไหมเคยเคยเห็นผมไหม
เหมือนกันเริ่มเริ่มเหมือนกันเริ่มเหมือนกัน
ใช่ไหม
<laughs>
ใช่นะครับโอเคประมาณนั้นครับเริ่มเริ่มจะแบบ
ค่ะ
รักรักบ้านมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือมีไลฟ์สไตล์ที่ เอ่อ อยู่บ้านมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีความสุขุมมากขึ้นด้วย ทีนี้งานอดิเรกอย่างในสคริปต์เนี่ย หรือหลายๆคนก็ต้องรู้กันอยู่ดีแล้วแหละ ว่าคุณเบียร์เองเนี่ยชอบสะสมรถ อยากทราบว่าทำไมถึงชอบกิจกรรมนี้ อะไรเป็นแรงบันดาลใจในการสะสมรถคะ
คือต้องเท้าความจริงๆผมชอบรถมาตั้งแต่เด็กเลยประถมเลยนะครับแล้วก็เมื่อก่อนคุณพ่อไม่ให้ซื้อ
อืม
เพราะว่าอยากให้ทำงานแล้วเอาตังค์ตัวเองซื้อนะครับจนวันนี้เราเริ่มทำงานทำการ
<chuckles> ค่ะ
มีกิจการมีมีรายได้เข้ามาเราสามารถซื้อได้นะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรดีครับถ้าไม่ทำงาน ก็อยู่กับรถ
อืม
ใช่ครับ
มีแค่สองอย่างนี้เลย เมื่อไหร่ก็
มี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 ครอบครัวด้วยครอบครัวแน่นอนครอบครัวมาก่อนอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็คือถ้าว่างจากการทำงานเนี่ย
แต่ว่า
คุณเบียร์ก็จะอยู่กับรถได้ทั้งวัน
ครับผมเวลาว่างไม่ค่อยมีเพราะว่าทำงานเนาะแล้วก็ค่อนข้างจะมีอะไรต้องทำหลายอย่างนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
วันหยุดวันอาทิตย์ตอนเช้า รถ ภรรยา
ค่ะ
ไปรถกับภรรยา
<chuckles>
ความรู้สึกนั้นเลย
อืม
ก็เลยต้องบางทีต้องบอกว่างั้นภรรยาไปรถแล้วกันแต่บางครั้งภรรยาให้อยู่บ้านผมไปกับรถบ้างผมกับรถบ้างคือจริงๆก็มันจะมีคนชอบแซวผมถ้าเกิดใครติดตามผมอะเอ่อเลือกเลือกรถหรือเลือกเมีย
อืม ค่ะ ค่ะ จะเลือกอะไร
คือผมก็ไปทำมุกตลกในใน อินสตาแกรมผม
ค่ะ
อ่าผมก็มีวิดีโอคลิปอันนึงพอดีโทรศัพท์ผมมันลบมันลบไอ้
อืม
ใช้ เอ ไอ ลบได้
ค่ะ
ให้คนเขารู้ว่าผมลบอะไรออก
อ่ะ
มีรถกับภรรยา
ลบอะไรออกคะ
ภรรยาครับ
ลบรถอ้าว
กดผิดกดผิด ก็เป็นเป็นสนุกสนุกใช่ใช่คือคือเป็นคนรักรถมาก
ก็เป็นเป็นคอนเทนต์สนุกสนุกกัน ค่ะ
คนที่ตามจะทราบครับ
ค่ะ แล้วจากที่การที่คุณเบียร์เองเป็นนักธุรกิจ
ครับ
ยังไปจับผูจับพัดจับผูอะไรอีท่าไหนมาเป็นยูทูบเบอร์ได้
ตอนช่วงโควิด
ค่ะ
มันมันมีเวลาที่อยู่บ้านนะครับก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์พอดีไม่มีอะไรครับพอดีแค่จะบอกว่าบุฟเฟ่ใบหยกเนาะที่มีบุฟเฟ่ใบหยกที่กินเนี่ยปรากฏว่า รัฐบาลห้าม
ทุเรียนชอบมากค่ะ
เข้าไปกินที่ร้าน เราก็ทำ Delivery นั่นคือจุดเริ่มต้นครับแค่จะบอกคน
อืม
ว่าเฮ้ยส่งมาที่บ้านได้แค่นั้นเองแล้วทำไปทำมามีน้องคนนู้นคนนี้มาถ่ายแล้วก็เหมือนว่าเราก็ทำคลิปหลายแบบอะไรเงี้ยก็เลยทำมาจนทุกวันนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งช่องที่น่าติดตามสุดๆเลยนะคะทีนี้อยากให้คุณเบียร์ช่วยนิยามคำว่าบ้าน
ขอบคุณครับ อืม
ในแบบฉบับของสไตล์คุณเบียร์ใบหยก
ครับ
เป็นยังไงคะ
บ้านสำหรับผมต้องอบอุ่น
อืม
นะครับแล้วก็ต้องต้องฟังก์ชันที่ที่เราอยู่แล้วรู้สึกว่าเราได้ใช้มันนะครับคือหลายๆคนก็มีความต้องการบ้านแตกต่างกันไปนะครับอย่างเมื่อกี้ผมก็ไปดูบ้านหลังนี้ละที่ที่
ค่ะ จองเลยไหมคะ
ที่ท่าน จองเลยไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับ คือคือ บ้านคืออะไรที่แบบ อยู่แล้วสบายใจ แล้วสังเกตผมตอนนี้ผมจะถ้าคนใกล้ตัวจะรู้ว่าผมไม่ไปปาร์ตี้ไหนเลยคือเลิกงานก็กลับบ้านสบายมากอยากอยู่บ้านชอบที่อยู่กับบ้านกับคนที่เรารัก
อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งถ้าอย่างเงี้ย คือตื่นลงมาเจอรถในการาจตัวเองอ่ะ คือมัน บางทีมันมันมัน มันเขาเรียกว่าอะไร แทบจะเป็นสวรรค์แล้วอะสำหรับผมนะ
สงบสงบตื่น
อืม
ใช่
มาเปิดแอร์จิบกาแฟอยู่กับรถ
ใช่
นั่นเลยค่ะที่หัวใจกำลังจะพูดเลยเพราะว่าไปดูบ้านมาแล้วแบบเฮ้ยมันจะมีความสุขขนาดไหนอ่ะ
ต้องบอกตรงๆเมื่อกี้ ใช่
บ้านก็อบอุ่นแล้วเราก็ได้แบบตื่นเช้ามาจิบกาแฟแล้วมองแบบ
ครับ อืม
ของสะสมที่เราชอบสิ่งที่เรารัก
ใช่ ครับหรือแม้กระทั่งเพื่อนมา
อืม ค่ะ
หรือว่าลูกๆเล่นเพื่อนลูกอะไรเงี้ยคือมานั่งทานข้าวกันอะไรกันแล้วก็มีรถอยู่อะไรเงี้ยคือรถสำหรับผมอ่ะมันเป็น อย่างที่บอกเนาะรถกับเมีย <laughs> รถกับผมมันมันคือหนึ่งในชีวิตของผมคนรักรถเนี่ยเขาเขามองรถว่าแบบเป็นแบบ โหมันเป็นถ้าจะเป็นไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์สำหรับผมแต่มันคืออวัยวะหนึ่ง
อืม
ในการใช้ชีวิตของของเราเหมือนกันนะสำหรับคนที่ชอบรถนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ เข้าใจได้เลยนะคะ ทีนี้อยากให้คุณเบียร์ช่วยพูดถึงการดูแลรักษารถสำหรับใครที่บอกว่าถ้ามีบ้านลักษณะเป็น GARAGE HOUSE มันดียังไงสำหรับคนรักรถบ้าง
ครับ เอาเริ่มแรกนะครับรถเนี่ยตอนนี้อากาศบ้านเราเนี่ยก็มีฉาก
ค่ะ ร้อนมากค่ะ
กี่องศานะห้าสิบเขาบอกจะไปห้าสิบนะ
จะห้าสิบโหตอนนี้ลุ้นมากเลยค่ะพี่เบียร์
ครับ รถเนี่ยไม่ควรจอดตากแดด
อืม
นะครับก็ไม่ใช่แค่ร้อนคือภายในเนี่ยมันจะแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ลอกสีลอกสีก็จะแบบเหลืองนู่นนี่
อ่า
ค่ะ
นั่น
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับก็พยายามจอดในห้องในร่มนะครับ
อืม
ถ้ามีแอร์เปิดได้บ้างในตอนช่วงกลางวันเนี่ยก็ดีนะครับ แล้วก็อย่าไปจอดพวกขี้นกขี้นกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
มันก็จะแบบทำให้รถเนี่ยต้องไปขัดออกเนี่ย
ม
คนรักรถจะจะทราบดีครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค สุดท้ายแล้วอยากให้คุณเบียร์ฝากถึงบ้าน
ครับ
สิบห้า ซี Garage House ของเราที่
เมื่อกี้ที่ไปดูใช่ไหม
ไปเยี่ยมชมมาสักครู่นี้เป็นยังไง
รอเวลานี้มานานแล้ว
ค่ะ
เข้าไปแว็บแรก ว้าว
อืม
ว้าวด้วยดีไซน์ของพี่กรณ์ บราวน์เฮาส์ซึ่งผมรู้จักแกดี
อืม ค่ะ
และแกเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น expert ด้าน garage
อืม
บ้านแกก็สวย
ค่ะ
เพราะว่าแกชอบส่งไลน์มาหาผม ตอนนั้นแกจะขายรถ
<laughs> ส่งมายั่วๆเลย <laughs>
แกแกแกจะขายรถคันหนึ่งแกจะขายรถคันหนึ่งแกส่งมาให้ผม ผมว่าเออสนใจไหมอันนี้อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าสิ่งที่ดูคือดูว่าเออ garage แกแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แกก็มีชื่อชื่อเสียงด้านนี้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ในความเนี้ยบในความเลือกเอ่อวัสดุอะไรต่างๆนานานะครับ ไม่ใช่แค่ garage คือเข้าไปในฟังก์ชันในในเมื่อกี้มีสามห้องนอนใช่ไหมครับ
สามห้องนอนสามห้องนอน
พี่ถูกเป๊ะเลยบ้านผมเลย ครอบครัวผมอะสามห้องนอนพอดีคือ
คือย้ายเข้าย้ายเข้าได้เลย
เดี๋ยวนะเอาใหม่นะผมผมใช่ไหมหนึ่งคนใช่ไหมผมมีลูกทั้งหมดสามคน
<laughs> ค่ะ
ลูกสาวเนี่ยให้เขานอนคนเดียว
ค่ะ
แล้วก็แม่เนี่ยเขาจะนอนกับแฝดสองคนคนเล็ก แล้วผมเนี่ยก็นอนคนเดียว
อืม อ๋อ นึกว่าคุณเบียร์นอนกับรถ
เออเออเออใช่เขาท่าเนอะนอนกับรถนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนโซฟาเป็นเตียง
ขอขออนุญาตย้ายย้ายโซฟาไปเป็นเตียงได้ไหมครับ ดีครับอบอุ่นมากน่ารักมากครับเข้าไปแล้วแบบรู้สึกว่าเข้าไปแล้วก็ยิ้มอะครับ
<laughs>
แล้วก็พอดีวันนี้เอารถมา
ค่ะ
ก็เข้าไปจอดแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวจะต้องไปถ่ายรูปหน่อย
อืมแสดงว่าต้องเข้ากันมากๆรถคุณเบียร์ก็สวย
ครับผม ใช่ใช่
แล้วก็สไตล์บ้านของเราที่ออกแบบมา
ครับ
โดย เอ่อ
บราวน์เฮาส์
Brown House ใช่ค่ะ ก็มันใจว่ามันต้องเข้ากันมากแน่ๆค่ะคุณเบียร์อื้อหือ
ครับผมครับ
สุดยอด ฝากทิ้งท้ายสำหรับใครที่รักรถและกำลังมองหาบ้านที่ตอบโจทย์เป็นสไตล์ Garage House
ครับ
กับโครงการนี้ค่ะ
ก็คือแว็บแรกที่เข้ามาคือโครงการก็เป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะทำเลดีอ่ะข้อแรกนะครับ แล้วก็เข้ามาก็ดูบ้านเป็นแบบว่า คือไซส์กำลังดีสำหรับครอบครัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพิ่งใหม่ๆวัยรุ่นหรือว่าวัยกลางคนรักรถอันเนี้ยใช่เลยที่นี่
อืม ค่ะ
แล้วก็พี่ทูเขาบอกว่าเขาให้ expert ด้าน garage มามาออกแบบ ซึ่งซึ่งผมรักรถนะ แต่ผมให้ผมไปออกแบบ
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันคนละแบบอืม
อืม
แต่ดูแล้วมันใช่อะมันจอดรถเสร็จปุ๊บแล้วไอ้เมื่อกี้ดูแค่พื้นอะ
วัสดุอ่า
ก็ใช่แล้ว คือถ้าเป็นผมก็อาจจะคาดไม่ถึงว่ามันต้องเป็นอันนี้
อืม ค่ะ
เพราะว่ารถพวกนี้คือเข้ามามันมันบางทีมันลื่นก็ไม่ไม่ได้เนอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็โอเคครับ ทุกอย่างคือผมว่าน่าอยู่นะครับ ใครที่มองหาบ้าน แล้วก็อยากจะได้บ้านที่แบบมีรถจอดเป็น garage เล้าเขาเรียก garage เล้าข้าง นอก
Garage Lounge นะคะอืม
garage เล้า ได้เลยครับ อันนี้ garage house home garage อะไรก็ว่าไปครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณเบียร์มากๆเลยนะคะ
ครับผม
วันนี้เราก็ได้รับทราบถึงข้อมูลรวมถึงรายละเอียดต่างๆ มานั่งพูดคุยกันทั้งคุณเบียร์แล้วก็คุณประทูเองนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านของเราด้วยค่ะ ได้เลยค่ะพี่ภู
แต่ว่าจริงๆอ่ะคือ ทางผมกับทีมนะก็ออกแบบมากันเยอะ เป็นหนึ่งในรอบแรกที่ออกแบบ Garage House แล้วก็ก็คือเราเองเราดูแล้วเราชอบมากอยู่แล้วนะในบ้านก็ดีห้องสามห้องนอน
ค่ะ
มี living room แยกหลายจุดเพราะเดี๋ยวนี้เอ่อครอบครัวก็ใหญ่ขึ้นนะ outdoor ของบ้านนี้ก็ดีมากนะอย่างที่บอกแต่ว่ามันมีตัว
อืม ค่ะ
Garage House นี่แหละที่ค่อนข้างเฮ้ยเราเราตื่นเต้นมาก แต่ว่าอย่างที่บอกวันนี้อย่างคุณเบียร์มาเป็น
อืม
expert ด้านเนี้ย
ค่ะ
และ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 เห็นและชอบเนี่ยผมก็ดีใจว่าเฮ้ยเราเราได้ทำอะไรใหม่ๆนะได้ทำอะไรที่คิดว่าคิดว่าทำออกมาดีใช่ครับ
ถูกถูกจริตคนรักรถ
ค่ะ
ถูกจริตคนรักรถ
ครับ
อืม
นั่นแหละครับ คือเรามีแปลงที่ยังไม่ได้สร้างครับ อันนี้อย่างที่บอกเราเมื่อกี้คุณเบียร์ก็ถามเหมือนกันนะเออมีกี่หลังทุกหลังเป็นอย่างนี้หรอ ไม่ใช่นะเพราะว่าอย่างที่บอกทุกหลังเนี่ยเป็น
อืม
Ultra Luxury ปุ๊บเนี่ยลูกค้าค่อนข้างมีเอ่อ requirement ของเขาเอง
ค่ะ
เราบ้านตัวอย่างทุกหลังเนี่ยเราคิดว่าเราทำให้เป็น inspiration
อืม
บางทีโดนปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็จะซื้อเลย แต่มันเป็นวิธีที่เราจะพัฒนาแบบวิธีที่เราจะโชว์ลูกค้าว่าสิ่งที่เขาทำกับบ้านเขาอะมันทำอะไรได้บ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเขาเห็นแล้วแล้วเขาเลือกแปลงที่ยังไม่ได้เริ่มก่อสร้างเนี่ยเราก็เอาเอา
อืม
requirement นี้เข้าไปใส่ในบ้านหลังใหม่ๆได้ครับ
ค่ะแล้วหลังนี้ สิบห้า ซี สนนราคาอยู่ที่
อยู่ที่สองร้อยร้อยร้อยยี่สิบเก้า ร้อยสี่สิบนั้นพระรามสองร้อยสี่สิบนั้นพระรามเก้าเนอะอันนี้ไซส์เล็กลงหน่อยครับ
ค่ะ
ราคาย่อมเยาอยู่ที่ร้อยยี่สิบเก้าครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านบาท
อันนี้ก็เกือบร้อยห้าสิบตารางวานะครับ แล้วก็พื้นที่เกือบเอ่อใช้สอยห้าร้อย
อืม โอ้โห
สี่ร้อยเก้าสิบก็เกือบห้าร้อยเกือบห้าร้อย
ใหญ่มากค่ะอาจารย์ว่า
เกือบห้าร้อยตารางเมตร
รองรับครอบครัวใหญ่ๆได้เลย นะคะ